คำถามเสี่ยงทาย เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no ถามได้ทุกคำถาม ถามได้ทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้วขออนุญาตเลือกไพ่ตอบนะคะ ชึบว้าว ไพ่ตอบเป็น yes ไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะ ไพ่ Four of Wands เป็นไพ่แห่งประเพณี เป็นไพ่แต่งงานนะคะ ใครอยากมั่นก็จะได้มั่น ใครรอแต่งก็จะได้แต่งนะคะ หรือว่าใครจะถามอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไพ่ตอบเป็น yes ทุกคำถามเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ